สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับน้อง รุ่งเรืองนะครับผม นี่เป็นอย่างไรบ้างเนาะรุ่งเรืองของเรานะครับกินฟาง <laughs> นะครับ หนาวนะครับ อืมคุณยายก็ยืน สั่นนี่นั่นแหละครับผม ต้องก่อไฟนะครับ นะครับผมต้องก่อไฟ ตอนเช้าๆนะครับทุกวันนะครับผม เพื่อ เติมความอบอุ่นให้กับคุณยายนะครับนะกับคุณน้องรุ่งเรืองนี่แหละครับคุณยายก็จะยืนขากระตุก นะครับ อ้าวแตงโมกล้ามาหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยเอ้ย อ่าเก่งจัง นี่นะครับ นะครับ ก็ตื่นขึ้นก็จะก่อไฟให้คุณยายตั้งแต่ ตีสี่นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีกระตุกอยู่นะครับนะ เป็นระยะระยะนะครับผม ก็ ดีครับยังไม่มีแดดออกไวๆนะครับผมช่วงระยะที่แดดยังไม่ออกเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายนะครับให้ให้คุณยายนะครับ อาจจะมีการกระตุกจึ๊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 กอยู่นะครับ จะแตงโมทำไมลูก ฮะทำไม จะแตงโมก็เหลือเกิน ไม่กลัวช้างเลยเนาะ อยากให้เราอุ้มครับอยากให้พ่อควานอุ้ม อะไร ฮะ ว่าอย่ากัดกล้องทำไม นะครับ ขายไร้อาหารก็ไร้ไม่ได้นะครับผม นะครับ หกสิบตะกร้า สามวันแล้วนะครับยังปิดไม่ได้ครับผม นะครับ <coughs> ขอวิงวอนนะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาสนับสนุน นะครับหรือว่าอยากจะช่วย โดยตรงนะครับนะสมมติว่าอยากช่วยอ้าวฉันช่วย ค่าดินนะครับเที่ยวละสามร้อยคะแนนนะครับคุณแม่จ๋าหรือว่า มีเล็กๆน้อยๆก็สามารถเติมเข้ามาได้นะครับเราก็จะมีเที่ยวรวมใจ นะครับ <coughs> ตอนนี้ยังขาดอยู่นะครับไร่แรกนะครับยังไม่หมดเลยนะครับยังไม่เต็มเลยนะครับผม นะครับไร่แรกก็ เหลืออยู่ สี่หมื่น คะแนนนะครับ สี่หมื่น คะแนนนะครับเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ได้คะแนน อพอที่จะลงดินได้เราก็จะ ให้ดินเขามาลงนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็คงต้องอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะไล่ คิดว่าจะไล่อาหารนะครับพอได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นะครับปิดไม่ได้มา ออเดอร์ละออเดอร์ก็ไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับไม่ต่ำกว่าสามวัน นะครับ ก็เข้าเนื้อไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็เลยจะแบ่งเข้ามาถมที่ก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าต้อง ใช้จ่ายนะครับมันได้ทีละเล็กละน้อยนะครับผม นะครับ ก็เลยต้องมาบอกบุญแม่ๆนะครับทางนี้นะครับหรือว่า คุณแม่ เอฟ ซี ช่องใหญ่ๆนะครับเนาะอยากจะทำบุญกับ น้องช้างอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ พ่อควานก็รอนะครับ รอด้วยความ ด้วยด้วยความหวังว่าอย่างนั้นที่จะให้มีดินให้น้องได้อยู่กับคุณยายนะครับผม นะครับ ส่วนโรงช้างนั้นก็คงยังไม่ฝันนะครับผม นะครับ เราจะ เอาที่ให้ได้ให้น้องมีที่ยืนก่อนนะครับ <coughs> ครับผมวันนี้ก็ ฝากบอกบุญแม่ๆพี่น้องๆทุกคนทุกท่านนะครับยังไงก็ถ้ารักน้องรุ่งเรือง นะครับและครอบครัวของเราก็ อ่า ให้ความช่วยเหลือได้เลยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทางหน้า อ่า ไลฟ์สดนะครับเวลาไลฟ์สดนะครับผม นะครับ ไลฟ์ทีไรก็ เมื่อคืนนี้ก็ถึง ทีแรกว่าจะสู้ถึงหกทุ่มนะครับก็มีอ่าเพราะว่ามีคุณแม่อ่าหลายท่านหลายช่องก็เพื่อนช้างก็ อยู่กันถึงตีหนึ่งนะครับผมนะครับ เมื่อคืนนี้ก็อยู่ไม่ถึงนะครับ <laughs> มัน <coughs> หนาวมาก <coughs> ทั้งเย็นทั้ง นี่นะครับก็เลยหยุดอยู่ที่ห้าทุ่มกว่าๆนะครับผม นะครับ วันนี้ก็เลยมาบอกทางคลิปดูนะครับว่าจะมีคุณแม่เข้ามาช่วยเหลือบอ นะครับอยากทำบุญไหมอยากต่อเสริมสร้างบารมีของท่านนะครับถมที่ให้น้องช้าง นะครับ เพราะว่าความจำเป็นก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเชือกและช่องนะครับบางเชือกก็สันไทยบางเชือกก็โครงสร้างนะครับ บางเชือกก็ถมที่นะครับเนาะแต่ถมที่นี่จะนานหน่อยนะครับเพราะว่า มันกำลังเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับนะคุณแม่ก็คงจะดูนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ ส่วนไรอาหารก็เข้ามาสนับสนุนนะครับพอเราได้ซื้อหญ้าซื้ออะไรนะครับ ถ้ามันเป็น ครั้งละ เยอะๆนะครับสมมติร้อยตะกร้าจบวันเดียวมันก็น่าจะมีแบ่งเข้าไป นะครับ แบ่งเข้าไปใน การถมที่นะครับผม นะครับ ดูครับคุณแม่ พอสงสารมาเนาะ พอสงสารหนึ่งเรื่องมาเนาะอีเม <coughs> นะครับเพราะว่าที่ตรงนี้ก็ ใกล้จะถึงหนึ่งปีแล้วนี่นะครับ อ๋อทำไมอ่ะ กินหัวคนเหรอ ฮะ นี่นะครับ แม่จ๋า ทำไมแม่หายไปหมดแล้วว่าอย่างนี้ แม่หายหมดแล้วลูกเอ้ยพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับก็บอกบุญแม่แม่ด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับอย่างน้อยก็เข้าไปสนับสนุนอาหารบ้างนะครับนะ สามวันสี่วันนะครับยังไม่จบ ร้อยตะกร้านะครับ ช้างสองเชือกนะครับเนาะ พยายามควานก็จะพยายามนะครับหา <coughs> เก็บนะครับผมให้ได้พอได้ดินให้น้องนะครับ ครับผมวันนี้ก็เช้านี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากด้วยนะครับเมตตาน้องด้วยครับผม นะครับ ขอบคุณครับ